สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องแปงไล่ล่า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
เอาดีติ
ค่ะ
เอามื้อนี้
เอามาพอกันอีกแล้วดิ
ครับพ่อกันดีแล้วบ่ครับผม
คือได้ยินข่าวว่าอั่นมีเลขซ่องเด็ดซ่องดังมาจากไสเกาะ
โอ้สร้างเล็กสร้างดังมากบ่ครับผม
เพิ่น ค่ะ
อันนี้จะบ่เปิดเผยให้พี่น้องชม
เนาะ
เดี๋ยว
เพิ่นบ่ให้เปิดเผยบ่
ถ้าบ่ให้เปิดเผยคือเพิ่นให้เราทางมาเลยนะ
อ๋อ โอ้ค่ะ
คือจะ คือผมได้ไปเอามาแล้ว แต่ว่าผมบ่ได้เอาซ่องมาน้องพระเจ้า
ครับผม
เพียงแต่จะเขียนให้ตัวเลขไปเลย
ค่ะ
ให้วิ่งเม็ดเดียวเลย
เอาเลขวิ่งเลขวิ่ง
เม็ดเดียว
บ้าน
ของคนสูงมาอย่าอย่าเอาแห้ง
เขา อย่าบอกแห้ง
เดี๋ยวเจ้ามือสีอ่านก่อน
ค่ะ
ครับผมอ่ะมาเบิ่งกันครับพี่น้องชมของงวดวันที่หนึ่งสิงหาบ่อ่ะที่หนึ่งสิงหา
เอา ค่ะ ค่ะ
เรียกซ่องประมูลสามหมื่น
ค่ะ
นะสามหมื่น
โอ้ยมีที่มาติ
ครับมีที่ไปที่มา
ปาด
ของเด็กซ่องตัวนี้ คือผู้ใหญ่ใจดีให้มาจากอ่าว่าง่ายๆข้างในครับผมนะ
กระซิบมากระซิบบอกมา
อ่ามี
อันนี้สามใบนะ
กระซิบมา
วงในกระซิบ
เพิ่นกระซิบมาบอกว่าของในอย่า
ค่ะ
เก้าสาม
อย่าสิอ่าเปิดเผยเกิน
เฮ้ย
เอาหาเจ็ดบ่
ไปพี่น้องชมเอามาเบิ่งกัน
เพชรเพชรเพชรพารวย
เออเอาหาเจ็ด ฮะ
เลขวงในเพิ่นกระซิบมาบอก
โอ้ย
เฮ้ย เอาแม่น
คือบ่อนั่นเนาะ
เลขวงในมันกระซิบมาบอกไหมนี่แม่เพิ่นบ่ให้บอกไผแต่ว่าเพิ่นได้ซองมาแล้ว เพิ่นให้เลขซองมาบัดนี้เพิ่นบ่ได้เอาซองมานำ
เพิ่นให้ซื้อ
เปิดกล่องกัน
แต่บัดนี้ในเมื่อแอดมินทั้งหลาย ขอผมจะขอเปิดเผยให้ เพื่อว่าจะเผยแพร่ให้ FC ที่เพิ่นบ่เบิดหนี้เบิดสินกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งกันครับ
แต่ว่า FC เพิ่นขอมาหลายเด้
ครับ
บัดนี้
อืม
เดือนสกายว่าสิไปหาทางไหน โอ้ยบัดใดแท้เพิ่นมาจากหม่องนี้นี่เองครับท่านผู้ชม
ปาดอันนี้คือหลายเลย แปด
เก้า
ก็เลยเอ้า
เอออันยุงเทิงยังมีมัน
เด็กรับวงในกระซิบมาบอก
ไม่
เก้า
จัดเลยเนาะค่ะเนาะ
จะใส่ไม่อีกก็จะเป็นซ่อง
เออเลขสุดนั่น
หวยซ่องหวยซ่องประมูลบ่
มึงนึงเอาอ่อนเนาะมึงนึงเอาอ่อน
ค่ะเลขซองประมูลเพิ่นติ
ประมูล
ห้าสอง
ค่ะ
ห้าสอง
เลขซองประมูล
รับวงใน
อ่าจากรับๆพี่น้องผู้ชมจากที่ลับๆอ่
ครูเพิ่นว่าสี่ ห้าเก้า
กระซิบ
าลับแห่งหนึ่ง
มีแปดเก้า
ค่ะ
ซึ่งเพิ่นก็ได้ส่งมาผู้ใหญ่ใจดี
มีอันนั้นมีหกมีหก
ค่ะ
อ่าจึงว่าปาดเปิดเผยเพิ่นชื่อเพิ่นได้เนาะครับเนาะ
มีหกเก้าไว้
ค่ะ
หกเก้าเบิดหกเก้าเก้า
นี่ดิ
เอ้า
อ่ะคือจะให้เม็ดเดียวแล้วครับเนาะ
เอา
ค่ะ
เสียไปเลยอะเอาเพิ่นเอาเก้าหกอืมอันนี้ก็เก้าหก
มันจังมีมันจังมีมัน
หกเก้าหกเก้ามันมีอยู่บ่นี่เด้
อ่านั่นแหละ
ให้เป็นเลขวิ่งบอก
เราก็เก้าหกเนาะกูเราก็เก้า
ครับเลขวิ่งแล้วจับคู่ให้คู่หนึ่ง
เก้าหกมาแล้ว
ให้
เพิ่นให้มาสั่นเด้
ค่ะ
ครับเพิ่นให้มาคือวิ่งตัวหนึ่ง
นี่ตัวนี้เนาะ
แล้วก็จับคู่ให้เม็ดเดียวคือหางเดียวเม็ดเดียวนะ
มันใช้ตัวนี้อย่างมันนึงเอาสองหาเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ว่าสิบ่เปิดเผยดอก
ว่าว่าตัวนี้งวดหน้าค่อยเอาได้อ
ค่ะ
พี่น้อง FC
เจ็ดมาเอ้ยเจ็ดอืม
ผู้เพิ่น
อืม แตว่าตัวนี้สิมาใจาย
อยากหมดหนี้หมดสิน
มืออื่นบ่อันนี้มาจ่าย
ค่ะ
หรือสำหรับคนทุน
มืออื่น
อ่า
หน่อย
โอเค
ตัวนี้สิมาใจายมืออื่น
นะครับผม
ค่ะ
ลงไปหาใบนะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวลงไปหาใบ
เออมีหามีหาใบเนี่ย
เพิ่นก็บ่ได้อยากเปิดเผยเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อันนั้นก็จะเป็น สองพันสี่
แต่ว่าเพิ่
เออ
จ่ายกันมืออื่น
นก็
เออเออไล่
หึ
สองพันสี่
ไล่ไล่แพงน่ะนำ
เก้าบ่ อืม
สองพันสี่
เพราะว่าเขาเปิดเบิ่งนำกันมันนี่มือ
สองพันเจ็ดบ่ได้
ค่ะ
นี้เนา เนาะ
อืม
เรื่องเป็น
ครับผม
เอามาเบิ่งนำกันครับท่าน
ประมาณเจ็ด
อืมก็ไล่ไล่หนู
ผู้ชม เขามารับชมรับฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดือนสกาวแป้งไร้ล้านและก็วัสนานำโชคใครสนใจครีมทางไลน์เขามา 1,300 บาท แล้วก็สบู่เจแดงเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวครับจะเติมสีสัน
ฝากอุดหนุนครีมนั่นแหละเนาะค่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นกาแฟแคลเซียม
อ่า เอาเอานั่นนี่ไปให้ผู้นั่นนี่
เบอร์โทรขึ้นให้ทั้งหนังทั้งหน้าจอนะคะ
อันนี้ของเพิ่นฝากมาสู่
อ้าววิ่งบนเก่าปาด
เอาเรียกล่างนะวิ่งล่าง
คืองามแห้งคักแท้นองวดนี้เนาะ
วิ่งล่างพอ
ค่ะวิ่งล่างพร้อมอีก
ฝนตก
อ่าขอบคุณมาก
สองตัวมาตัว
ๆเด้อค่ะเด้อ
วิ่งล่างสองตัว
FC บาทเนี่ย
แต่ประเทศแบ่งมัน
มาตัว
ให้มันลำรวยๆเด้อบัดนี้เด้อ
ตัวนี้
จะจับคู่ให้นะครับ
อุ้ยบอกแต่บอก
ค่ะ
ผม
บอกแล้วว่า
จับคู่ให้คือบนเพิ่นให้จับคู่ให้เพิ่นให้มาจริงๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม
ว่า ข้ามันตกมันหนอก
ค่ะ
อืม
ว้
หลานว่ามัน
จับคู่ให้
าเอามา
เอาส่วนวิ่งล่าง วิ่งล่าง
โอ้ยฟ้าวไปหาซื้อเด้อมันก่อนมันสิดังเด้อค่ะท่านผู้ชม
อยู่หนอง ร้าน ร้านเฮียเบิ่งกับร้านเรามันกันเดี๋ยวร้านกันอืมคือโซ่เดี๋ยวมันก็จะมันโลกสวยอยู่
สองตัวมาตัว
ผมขึ้นนะ
วิ่งล่าง
เอาละ อ่าเม็ดเดียวหนาลงทุนอีหลีเด้เนี่ย
ขึ้นหนาวน้ำมันไปเติม
สามกับสี่นะ
กับวิ่งสาม
ค่ะ
กับสี่
อ่า
เด่นที่สามมาหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัวเออ
ขึ้นมัน
นะครับผม
เอาละ
อืม
โอ้
นี่คือล่างนี่คือจะไปจับคู่ให้เพิ่นให้แต่ตัววิ่งมาเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าตัวบนนี่เก้านี่เพิ่นจับคู่ให้
ไอ้มีตัวดีตัวเด็ดเอามาใส่เลยนั่น
ครับผม
ค่ะ
เอาเลยครับท่านผู้ชมก็ให้แค่นี้แหละ FC อ่าคันที่เอาไปบทนี้น้องพี่น้องก็วิ่งรูดเลย
เอาไปเอาไปปล้นหนีเลย
ครับผม
เก่าว่ะ
เลขเก้านั่นแหละเลขซ่องประมูลเก้าแม่
เก้า
เก่ายัง
ป้าดหกเก้าตัว
เก้า
เก่าเลยบ่
เดียวมันงามคือหยังนี่เด้
อ่ะ
อันสามกับสี่มันยังมาจากไสหั่น
ไม่ได้ใส่ค่ะ
เลขเลขล่างเลขเลขซ่องคือกันเลขซ่องเออมา
เลขซ่องคือกัน
ก็เป็นเลขล่างนั่นบ่
เออ
เรียกราง
เลขล่างเลขล่าง
บนเก่า
โอ้เป็นเลขล่างบนเก้า
เก่า
นะ
อืม
ตัวเดียว
เดี๋ยว
เอาล่างบ่ได้จับคู่ให้บ่เพิ่นบ่จับ
สาม
เริ่ม
บ่
คู่ให้บ่
ซองประมูล
ค่ะ
อ่า
สามหมื่น
อ่าสามหมื่นเนาะ
ปาดเลขงามเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
ฟ้าวไปหาซื้อเอาเด้อ
ครับซองประมูลสามหมื่น
ฟ้าวไปหาซื้อเด้อก่อนมัน
ถ้าผู้ใดมีเด็ดดีๆทั้งเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็บอกว่าให้จับใส่เก่ารถ
ค่ะ
แต่ว่ามาเก้าเรียนเก้าเพิ่นได้ให้หกเก้าให้เม็ดเดียวแขนๆสำเนียงให้ซี่หรือท่านผู้ชมอยู่ทั้งบ้านของแอดมินทั้งหลายก็เอาไปกันได้อพี่น้องชม
อะ
หกแปดมีอยู่ปู
อะ
นี่ใบเดียว
โอ้เลขวิ่งเก่าติ
นี่ใบเดียว
ครับผมแต่ส่วนล่าง
เลข
หกแปด
อ่ะ
เอาล่างนี่หาใส่เอาบ่
ล่างเนี่ยหาใส่เอาเพิ่นให้มาสำนีเพิ่นบ่จับคู่ให้
เหลือใบเดียวพ่อ
ค่ะปา
ครับเพิ่นบ่จับคู่ให้
ด ขอบคุณนะคะเด้อตามหาให้ FC เพิ่นแล้ว
เพิ่นให้แต่ให้แต่เลขวิ่งมานะครับ ผม
เลขปลดหนี้เลขซองประมูลสามหมื่นติ
เหลือใบเดียวหกแปด
ครับผม
แปด
เพิ่นก็ซิบมาบอกเลยมันบอก
แปดหก
หรือจั่งใด
ส่งมาให้เลย ผมฉีกผมเอาไว้วัดแต่บอกว่าติดตัวมานำเพราะว่าเพิ่นว่าจะให้แต่ผม
ส่ง อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ผู้เดียว แต่ว่าวันนี้ผมก็เดี๋ยวตน FC เดี๋ยวตนผู้ชมทั้งบ้านของแอดมินทั้งหลาย
อยากให้
ค่ะ
ก็เลยอยากให้
อยากให้ได้ปลดหนี้
อยากให้ปลดหนี้อยากให้มีหนี้มีสินแล้วก็ไปทำบุญทำ
โอ้ยอยากให้ไม่หนีไม่สินอยากให้ปลดหนี้
โอ้ยอยากให้หมดหนี้หมดสินแล้วอยากให้ไปทำบุญนะครับ ผมเอาท่านโทษครับผม
หัว
นี่ครับ ผมหายมาแล้วครับผม
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ป๊าด
เด็กคือสวยคืองามแต่เนาะ
เนาะให้ FC เพิ่นปลดหนี้เนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
โอ้
แต่ว่าชุดปลดหนี้รถเนาะ
โอ้
ครับ
อ่ะ
ยสุดคนนี้มันถือใจ
ชุดปลดหนี้
เว้ย
ผู้บางคนเนี่ยนั่น
ถือใจผู้มาก
ถือใจผู้มัก
ถือใจผู้มากก็เอาไว้ระวัง
เอาครับเอาไปพิจารณาถ้า
เว้ย
อ่า ถ้ามีตัวเด็ดเด็ดๆก็มาจับใส่ของเพิ่น
นี่
เลขเก่านะครับพี่น้องชม
ค่ะ
อ่าเก่านะครับมาจับใส่
ได้จั่งซี้ติ
ครับผม เพราะว่าเพิ่นให้วิ่ง
อ๋อ
มันแล้วก็
เก้าเม็ดเดียว
ค่ะ
บน
ค่ะ
นะครับผม
อา
นี่คือจากผู้ใหญ่ใจดีที่วงในเพิ่นส่งมารับๆพี่น้องชม
ส่วนล่างอันซีสามกับซีเนี่ยหาใส่เอาบ่
หาใช่เอาเพิ่นให้แต่
เออ
สองตัวมาหนึ่งตัว
เลขซองประมูลนี่เพิ่นให้มาจักงวดแล้วค่ะ
นี่งวดนี่งวดที่แปดครับผม
ป๊าด
โอ้
หายมาเจ็ดงวดแล้ว
เขาไปอยู่ไสมาวะป๊าด
หายมาเจ็ดงวดแล้วนี่งวดที่แปดครับผมหายเก้าตัวเดียว
บ่เคยหลุดเป็นบ่ค่ะ
ครับ งวดที่แล้ว
เลขวิ่งเป็นมา
เพิ่น
อ่าตัวเดียวคนโล
เลย
เพิ่นให้มาหาตัวเดียวคูโร
ค่ะ
เพิ่นก็จับคู่ให้ห้าสาม
เอาล่ะสิ
มันไปเข้าล่าง
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขวิ่งของเพิ่นให้หาบน
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้หาบนเพิ่นจับคู่บนหกสามเอ้าหกหกเก้า
ค่ะ
งวดนี้จะตรงกันไหมแต่ว่าเลขเลขวิ่งเก้านี่ มาแน่นอน
มาแน่นอนติป๊าด
ลาลาล้านเปอร์เซ็นต์
เงินล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ป๊าดมั่นใจคักเพิ่นว่ามาจั่งซั้นเด้
เงินใจก็
เอาคุณว่ามาสั่น
ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์
เพิ่นว่ามาจั่งซั้น
เนาะ
ครับคุณว่ามาสั่น
อ่า
เออ
เนาะ
เราเว้าตามเพิ่น
ครับผม
นะคะเนาะ
อืม
เอาคิดว่างวดนี้เฮามีเฮามีหม้องมาเฮาได้มีสุดปลดหนี้จั่งซี้เฮาอย่าพลาดไปเด็ดขาดเด้ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
โอ้ยพลาดจังใดมาเบิ่งได้ยังลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ออกมาล่ะ
เนาะ
หืม
เอาออกมาแล้ว
นั่นแหละโอ้แล้ว
อันนี้ลอตเตอรี่มาสองแผงนั่น
ใน
อัน
หกเก้า
ว่า
ได้ละผู้ซื้อซื้อตัวใดล่ะ
เพิ่นเหมาไว้เลยบ่
โอ้ซื้อหกเก้าเลยเนาะ
ใส่เบิ่ง
เหมาเลยล่ะบ่
บ่อยเหมาจังใดมันมีซ้ำนี่
น่ะว่า
อ๋อมันก็ซ้ำเหมาตัวมันเบิดแสดงว่ามันบ่หาซื้อบ่ได้แล้วเด้
อันมีสามใบหนึ่ง้
โอ
เอาแล้วมันบ่
เอาแล้วเนี่ยนะมีสามใบ
อา ดล่ะค่ะท่านผู้ชม
หกเก้าเนี่ย
อ่า
บังเอิญตรงกันอีกเพิ่นครับโอ้ยมันเบิดแผงแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอาเอาตรงๆเลยเนี่ย
ก็เอาไปหาซื้อเด้อ
อืม
เอียงสิมาเด็ดมาดังขนาดนั้นถามแพงได้แพงได้ก็บ่มีเนาะเนาะ
อืม
ครับผม
ปาดแต่ที่เพิ่นยังได้สามใบถามเพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่
บ่มี
ซื้อน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นเลขสร้างมาม่วนเพิ่นเข้ามาปั๊บ
บ่ได้อันนี้เบิ่งเลขซ่องมูลก็ได้ค่อยซื้อ
แม่นบ่
ว่า
นี่นี่แผงอยู่ข้างแผงอยู่ข้างหลังนี่
โอ้
โอ้
ครับผม
แผงลอตเตอรี่อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
อืม พอดีเหลือเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อท่านผู้ชมฝากไปหาซื้อจับจองลอตเตอรี่ไว้
คนละเครื่องหน้านี่
นั่นโอ้ยขอจะใหม่เด้อเด้
อืม โอ้พอแต้มพอแบ่ง
อ
อืม
อืม
อืมบ่แม่นน่ะขอเป็นเงินซะ ขอเป็นการเป็นเงินซะมัน
เนาะ
ได้มาเนาะ เอา
สิแบ่งหลายคนเนาะคันแบ่งครึ่งเนาะอืม
เนาะมันสิแบ่งหลาย
นะ
เอาท่านผู้ชม
โชคมันๆนะครับ เด้อ FC
ค่ะ ขอบคุณมากๆเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขวงในเพิ่นให้มาเป็นงวดที่แปดแล้วพาด
เป็นงวดที่แปด
กับวันที่แปด
เอางวดนี้ก็ให้ลำๆเรื่อยๆถูกหวยไปนำกันกับเลขซองประมูลเลขวงในลับๆเพิ่นส่งมาสำหรับคลิปนี้เดอะสกาวช่องแปลงและล่าช่องวาสนานำโชคก็สิขอตัวลาไปก่อน
อ่านตาเนี่ยก็บอกอ่านเพชรพารวยนำเนี่ย
อ่ามันบ่มันหลายหัวว่ามันสามเอาฝากติดตามไหมเนาะค่ะเนาะติดตามปองแปงแล่ล่า แล้วก็ช่องเดอะสกาวช่องวาสนานำโชคช่องเพชรผ้ารวย เอางวดนี้นะสิพารวยน้ำกันหกเก่าตัวเดียวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ